สวัสดีค่ะ มาพบกับหนิงแล้วในช่อง Ning in England นะคะ วันนี้นะคะหนิงจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูโรงหนังนะคะ คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาอยู่อังกฤษก็ประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เคยดูหนังในโรงหนังที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าที่ไทยเราก็ไปดูที่เมเจอร์เซ็นทรัลอะไรอย่างนี้นะคะไทยก็จะไปดูที่เมเจอร์ตลอดนะคะ ตอนนี้เขาเปิดให้ไปดูในโรงแล้ว แล้วก็แฟนเขาได้ ตั๋วหนังนะคะ ฟรีมาจากเพื่อนนะคะ หนังเรื่อง The Free Guy นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นลานจอดรถนะคะ ประตูทางเข้าอยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยนะคะ ก็คือชื่อโรงหนังโอเดียนนะคะ อยู่ที่เมืองทัวทันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสภาพในโรงหนังคร่าวๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะคะดูโรงหนังที่อังกฤษนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ โรงหนังที่เราจะไปดูในวันนี้ก็คือโอเดียนนะคะ อยู่ที่ ทัวทันนะคะ ที่เมืองทัวทันนะคะ ขับรถจากนี้ไปก็ประมาณ 45 นาทีนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือเข้าไปในโรงหนังก็จะมีเหมือนเป็นที่จอดรถนะคะ แล้วก็ เข้าไปข้างในก็จะมีเหมือนตู้เหมือนที่เราเป็นตู้ที่เราสามารถจองบุ๊กตั๋วหนังอะไรได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเขาก็จะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ที่เวลาเราซื้อป๊อปคอร์นซื้ออะไรนะคะ แต่ว่าป๊อปคอร์นที่นี่เขาก็มีแค่ 3 รสชาตินะคะ ก็มีแบบเป็นเหมือน plain ก็คือ ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหวานแล้วก็เค็มนะคะก็ก่อนจะเข้าโรงหนังที่นี่นะคะ เขาก็จะมีการตรวจก็คือ โทรศัพท์ทุกคนนะคะ เขาก็จะตรวจโทรศัพท์ทุกคนว่าปิดเครื่องหรือยัง แล้วก็เขาจะมีเป็นถุงพลาสติกนะคะ เป็นถุงพลาสติกทึบแสงสีเขียวนะคะ แต่พอดีแฟนเขาทิ้งไปแล้วนะคะหนึ่งเก็บไว้อยู่ตอนแรกนะคะ ก็คือเป็นถุงพลาสติก แล้วก็เขาก็จะให้เราเอาโทรศัพท์ของเราใส่เข้าไปในถุงพลาสติกอันนั้นนะคะ สีเขียวแล้วก็ปิด คือ ดึงออกยากมากเลยนะคะ อันนั้นก็คือแน่นมากเลยนะคะ แล้วก็ คือไม่สามารถที่จะ ง่ายต้องใช้แบบมือเจาะทะลุถึงจะฉีกออกได้นะคะ ตอนที่จะกลับ ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ดูหนังนะคะ เรื่อง The Free Guy นะคะ หนังก็ สนุกดีนะคะ ไม่ได้ดูในโรงนานแล้วนะคะ ก็ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง แล้วก็ กลับมานะคะ กลับมาที่บ้านนะคะ ถามว่าสนุกไหมก็ สนุกนะคะ เพราะว่าเหมือนบรรยากาศที่เรา ดูโรงหนังก็คือไม่ได้สัมผัสบรรยากาศอย่างนี้มานานแล้วนะคะ เป็นปีๆแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็มีโรงหนังที่ใหญ่ ๆ อยู่ แต่ว่าต้องเข้าไปในเมืองตรงบริสโตลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันไกลเอาไว้โอกาสหน้า ถ้า แล้วก็ ที่นั่งนะคะ ที่นั่งในโรงหนังของเขานะคะ ก็จะมีประมาณ ประมาณ100กว่าที่อะไรประมาณนี้ค่ะไม่ได้เยอะนะคะก็คือมีแต่ละที่นั่งเขาคือ ประมาณ8แถวนะคะ ที่นั่งเขาจะไม่ได้เลือกเหมือนเป็น VIP หรือเป็นอะไรก็คือถ้าเราไม่ได้มีเป็นเบอร์เป็นตั๋วเหมือน เบอร์เก้าอี้เหมือนเบอร์ที่นั่งนะคะปกติแล้วถ้าเราซื้อตั๋วหนังก็จะมีเป็นเหมือนให้เราเลือกที่นั่งนะคะแต่ตรงนี้ก็คือไม่ได้เลือกก็คือเข้าก่อนมีสิทธิ์ก่อนถ้าเราเข้าไปเร็วเราก็สามารถเลือกที่นั่งได้ก่อนนะคะ ก็คือส่วนมากเขาก็จะเข้าไปก่อนเพื่อจะเลือกที่นั่งดีๆนะคะอันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง ที่ไทยเรากับที่นี่นะคะค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Ning ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you next video.